ครับเมียบ้านโอ้เมื่อยแล้วโอ้ยไปก่อนอ่าพอ
แบกคักๆนี่แหล้ว
เอาแบกแบกคักคักเฮ็ด
เนี่ยจังมา
นี่ครับได้มาแล้วก็มาเทบาทเนี่ย
เออ
อ้า
ยังยัง
วโอ้ยข่อยสะออนคัก
เบิ่ง
อืม
เบิ่งครับเบิ่งพี่น้องเออ
ไปไปก็สิได้อยุ่
คุณน่ะ
เต็มเตียง
ตัวอยู่
สิได้ยังไงบ่ได้ขึ้นเขาหน่อย
ได้มากับเทครับ
คนมันเป็นตะยาน
ไป
ต้อง
บ่
เก็บเขา
ไปเขา
ตัวเขาไป
หน่อย
หน่อยอ่ะ
เขาหน่อยตัวข่อยย่านตัวข่อยย่านมันน่ะนะ
สูงๆพุ่นน่ะ
เอาเทอีกเทออกอีก
บ่เคยไปไหม
ถ้าก็เห็นเขาหน่อยอยู่ตัว
มันติอบเทออกมันติอบ
จักแล้ว
สิขี่รถเข้าไปอันหลังศาลกับเจ้าขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเก็บเห็ดน้ำเจ้าตอนนั้นน่ะ
เออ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 
ถ้ากันไปนั่งตัดขาอีกอยู่จนว่าเนาะมันมันคือว่าให้
คุณน่ะ
ครับ
มันลดปริมาณแนงสินะ
อืม
โอ้ย
คันนี้เราโงกมูลเบิดเราเด้อนี่เฮ็ดอันนี้มันยังวานมันแหน่กันได้
เบิ่งครับเบิ่ง โอ้ยได้คักได้แน่ครับมื้อนี้
เบิ่ง
โอ้โอ้โอ้
นี่เดียวก็มันสินี่มัน
มึง
เบิ่งเต็มตาอีกครับสองตา
เฒ่าเดียว
มึงเนี่ยกระตายอีกเนาะ
เนาะ
เออ
ปื๊ด
อันนี้เอาไว้นี่ก้อนสิเตรียมคือเตีย
ก็สิเทคือกันเหรอ
ที่อยู่กันเลยแต่ปื๊ดปื๊ด
เตรถมันหาอากัน
เบิ่งครับ
เออ
มันอับเนาะ
โอ้เบิ่งเบิ่งเห็ดละโงกกันเด้อเออเทออกเอาเห็ดละโงกออกก่อนค่อยเท
เฮ็ดละโงกกันนั่น
อืม
อุ้ยเฮ็ดตายเบี้ยดอกนี่
เบิด
ไปเอาไปพิสูจน์มา <laughs> ถิ่มต้นเบียง
อืมเอาถิ่มซะเจ้ ถิ่มไปสร้างฝุ่นซะสิ
อืม เออเบิ่งครับเบิ่งโอ้ยได้คักได้แน่แต่บาดเนี่ย
โอ้กระตายนี่คืองามแท้
อืมกันนี่คือว่าเรียกแล้วนะโอ้มันไปสะอ่อนหมุดที่มันเน่ามันเค็ม
เฮ็ดละโงกจังเสียนบ่มีสิเตรียม
บ่บ่มีแล้ว
โอ
มันมีแต่บานเบิดแล้ว มีแต่บานเบิดเลย
เบิ่งครับ ได้คักได้แน่ครับเห็ดอ่ะ
ปาน คักว่าเฮ็ดปวก
เฮ็ดปวกกับพ่อปานนี่
เงือดว่าพวกหนูถือได้จังไดเอา
เออ
พายลงมาเถอะ
พากันโอ้ยอิ๋วก็ห้องโอ้ยอ่ะ
เอาเที่ยอยู่
นักเฮ็ดนักเฮ็ดอยู่หั่นแหล้ว
พากันไปสองคู่อีกเต
แม่นี่อิ๋วมันก็ไปผู้เดียวมัน
ติ๋มมันหูปลาเนาะโอ้ผัวมาไปเต
บ่
โทษเด้อ
มันเอามาแบบใดอะเนี่ยมันแบกแบบใด
มันก็แบกลงมาแล้วเทิงกับตา
เบิ่งครับพี่น้อง
เทิงมันถุงอันนั้นมัน
โอ้ได้คักได้เนี่ย
อืม
อื้ออันนี้เฮ็ดอะไรอ่ะ
สนใจทักมาเด้อบอกเพิ่น
งามงามครับมื้อนี้ได้เห็ดได้หลายครับ
สนใจทักเลย
เอ้ยข่อยสะออนเฮ็ดจนข่อยย่าน
เออ
มันแบบผมบ่เคยเห็นแบบนี้นะ
อันนี้แบบที่หยุดก็หาใจบอกว่าว่าว่าไปบ่ได้เองน้อง
เราบ่หูปลาเนอนเราขึ้นไป
บอกความหมายไว้อยู่อยากไปไม่แก้วเนี่ยละ
โอ
ไป้ซ้ำเขาไม่แก่หรอกของอื่นข่อยบ่เขาหน่อยข่อยบ่ไปดอกแต่บ่เจ้าก็ยังว่าบ่เจ้าหลงข่อยไปข่อยสมาคือสิกล้า
อืม เขาเงินไปว่าได้เออ
นี่ครับ
บ่คัน
ข่อยยังบ่รู้จัก
ไม้เขาน้อยครับจันทบุรี
คันบ่มีอีอิ๋วขึ้นบ่ได้ดอกบ่บ่กล้าไป
เฮ้ยหิวมันก็เก่งแต่ว่า
เก่งเติบเด้เออมัน
เบิ่งครับ
ลงไวติ๋ม
มันลงหม่องเก่าตรงเป๊ะเลย
มันครับมันเนี่ย เต็มเตียงครับบ่ต่ำกว่าสามสิบโล
มันบ่หลงเลยอ่ะ
เอาอันเอาอัน
โอ้ยคักคักคัก
สิได้บ่พี่
เก็บมาแล้วก็จัดการในลูกค้าแล้วพี่น้องมันคักมันแน่มื้อเนี่ย